สวัสดีเจ้า เจ้านี่สมศรีก็จะมาจอผักกาดซื้อผักกาดมาตะวาดเนาะ อันนี้คือผักกาดอันเนี้ยมันใช่ผักกาดเมืองไทยเนาะ ผักกาดคนจีนน่ะ ผักกวางตุ้งอันเนี้ย สมศรีก็จะเอาผักกาดไปเด็ด เอาไปทำความสะอาดล้างก่อนเนาะ อันที่เอาไว้พังปุ่นเป็นยอดมันเดี๋ยวจะเอาไว้แกงเจ้า ซื้อผักกาดกำนี่ก็ประมาณร้อยตัวแดดนี่ร้อยหกสิบบาท ถุงนี่นะร้อยหกสิบบาท <laughs> ได้กินสองคาบ จอเหียคาบ แกงเหียข้างหนึ่ง แกงข้างหนึ่ง เอาไว้แกงข้างหนึ่ง อันนี้เอาไปจอเจ้า เด็ดเด็ดเด็ด แล้วแต่ความชอบของคนเนาะ เขาจะเด็ดแบบไหนก็ได้ มีคนขอมาสมศรีจัดให้ อันนี้เครื่องจอผักกาด ชิ้นหมู ข่า กระเทียม มะขาม ข่ามันแห้งเนาะ มันก็เลยเป็นสีนี่ กระดูกหมูก็ได้ ถ้าใคร แต่สมศรีมีกระดูกหมูเนาะ สมศรีก็เลยใส่เนื้อหมูนะคะ เอาไปต้ม ต้ม พอน้ำเดือดแล้วก็เอา เนื้อหมูเข้าใส่ หรือเอากระดูกหมูเข้าใส่ ต้มให้มันสุก ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาร้า ใส่เกลือนิดนึง ใส่น้ำปลาร้า ใส่รสดี แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ ใส่ชูรส นี่แหละสูตรสมศรีมีแค่นี้นะคะ แล้วก็ใส่ผักกาด กลนกลนกลนให้มันยุบ เสร็จแล้วก็เอาพริกลงไปจีเจ้า จีก็เต่านี่แหละมันง่ายดี ถ้าคั่วแล้วมันจะหนักไป <laughs> แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จอผักกาดง่ายๆ สไตล์สมศรี ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีเจ้า มา จอผักกาดเจ้าเนี่ย <laughs> เจ้าผักกาด กระดูกหมูกับหมี ใส่จิ้นหมูเอา มีจิ้นหมูอยู่หน่อยหนึ่ง มีน้ำพริก น้ำพริกกระตำใส่ตู้เย็นไว้แล้วเนาะ เพราะว่าสมศรีตำทีนัก น้ำพริกกับมีอย่างมีห้า ตำ ตำพริกแห้ง พริกแห้งหรือว่าพริก พริกป่นเนาะ เอ่อ ใส่ข่า ใส่กระเทียม ใส่หอม แล้วสมศรีกลับไปผัดน้ำมัน ใส่ แล้วก็ปรุงด้วยปลาร้า ชูรส รสดี แล้วแต่ความชอบของคนนะ มากินข้าวด้วยกัน อาหารเช้านะคะ สมัยสมศรีเป็นละอ่อนเนาะ เวลาจอผักกาด จะมีไข่ต้มตัว แม่ก็จะเอาไข่ต้มใส่ลงไปในนี้ ให้ลูกกิน <laughs> แล้วก็จ้ำ ค่อยๆจ้ำกว่ามันหมด ใส่ในถ้วยน้ำพริกนะจ้ำเผลิดจ้ำเผลิดเลยนะ มันล่ำนี่นะ กินคนเดียวใจมือแล้วนะ เหมาะ จอผักกาด <coughs> ถ้าเป็นอันอย่างนี้ ถ้าเป็น ผักกาดบ้านเฮาเนาะมันจะลำนะอันนี้ผักกาดมันผักกาดจีนอะมันจางๆผักกาดที่มีดอกอะ ผักกวางตุ้งที่มันมีดอกอะ ข้าวพริกแห้ง เนาะ พริกขั่ว เอาไข่ใส่ลงไปแล้วกัน จำอย่างนั้นมะ บ้านไหนเปลี่ยนจะอี้พ่องก็เหมือน น้ำพริกที่เหลือเหลือไว้เนาะไปโรงเรียนกลับมาเนาะอยากกินข้าว มาถึงมาจ้ำน้ำพริกแห้งน่ะ <laughs> ลำใบลำบอด ไปโรงเรียนมาแล้วเนาะ มาห่าวข้าวกับน้ำพริกก่อน กินเสร็จแล้วไปหาบน้ำ ชีวิตละอ่อน จะวิ่งเล่นอย่างละอ่อนสมัยนี้มันได้มันได้เล่นไหนอะบอ โรงเรียนเลิกค่ำไม่น้ำใช่ไหมละอ่อนสมัยนี้ สมัยแต่ก่อนโรงเรียนเลิกสี่โมงห้าโมง โรงเรียนเลิกสี่โมง เข้าแถวแดดห่อนเนียนเนียน เนาะ กลับถึงบ้านก็ห้าโมง ไปหาบน้ำแหม เผ็ด ตุกขนาดไปรอนเนี่ย ละอ่อนสมัยนี่ สบาย การกันได้เนี่ยไปกับโรงเรียน อยากกินยังก็ได้กิน เฮาของเล่นนะเนี่ย วิ่งรอบกองเฟียง กองเข้าเลยบอกสมัยก่อนนะ วิ่งรอบกองเข้าอาบน้ำแล้วก็ไปวิ่งรอบกองเข้าเข้าเดี๋ยวมันสมัยแต่ก่อนมาตีเข้าเอานะ มีของเล่น สตังค์กับมีซื้อใครได้ลูกโป่งแก้นกำได้ ให้จะได้ก็ต้องได้ลูกโป่งเพราะมันกินได้เบิ่มซื้อ <laughs> มันกินได้ แม่ก็มีตังค์ ลูกโป่งงามใบงามเงาสมัยแต่ก่อนไม่ละอ่อนนะ ก็มีปัญญาซื้อ ชีวิตตุกกระตึงตุกแตก ซื้อแต่วอมผืนสามสิบ รับจ้างเก็บ ถั่ววันขำ <laughs> รับจ้างแกะข้าวโพดอู้ตุกขนาด ชีวิต กูจะมีวันนี้เนี่ย มันแย่ขนาดไหนเนาะ โอ้กันยาวดิ๊กๆไปละ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์สมศรีจิมเนอร์ปะกันใบ เอ้ยสองทุ่มเจ้า ไลฟ์สดสวัสดีเจ้า